ทำยังไงจะให้ composition นะคะของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมี
อืม
sector นะคะ
อืม
ที่น่าสนใจตอบสนองต่อเทรนด์ของตัวการทำธุรกิจในปัจจุบัน สิ่งที่เรามีดีอยู่แล้ว เช่น ตลาดทุนไทยเนี่ยมีพัฒนาการเรื่อง
ใช่
green ดีมากนะคะเราเราเป็นตลาดทุนที่ผู้ระดมทุนเนี่ยนะคะให้ความใส่ใจเรื่อง
อืม อืม
อี เอส จี เราให้ความสำคัญกับผู้ลงทุนทุกกลุ่มต่างประเทศนี่ชื่นชมนะคะว่าว่าเราก็จะมีข้อมูลที่โปร่งใสมากพอ
อา อา จากคลิปที่แล้วที่เราพูดคุยกับท่านเลขา ก.ล.ต.ในเรื่องการยกระดับมาตรการควบคุม Short Selling และ program trading มาใน อี พี นี้เรามาคุยกันต่อเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็น New S-Curve เข้ามาในตลาดหุ้นไทย เพื่อให้เกิดความน่าสนใจและดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเข้ามา ไปรับชมกันต่อได้เลยนะครับ
บทบาทของสำนักงานเนี่ยมีทั้งเรื่องของการกำกับและพัฒนา
อา
ก็นึกภาพง่ายๆเหมือนเรามีตลาดสักอันหนึ่งแล้วเราอยากจะเดินเข้าไปซื้อของ
ครับ อืม
เราก็อยากจะเข้าไปในตลาดที่มัน orderly ก็คือมีการจัดการที่ดี
การ
คนเข้าไปซื้อไม่โดนเอาเปรียบ คนมาขายก็ไม่โดนเอาเปรียบ เกิดการเขาเรียกว่าฟังก์ชันหน้าที่ของแต่ละคน
ทำไมในแต่ละคน
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยต่อให้ตลาดนั้นมันสะอาดขนาดไหน
อืม
มีระเบียบเรียบร้อยขนาดไหน แต่ของที่มันขายอ่ะมันอาจจะไม่เป็นที่น่าสนใจหรือแข่งขันไม่ได้กับตลาดอื่นนะคะอันนี้เรียนว่ามันเป็นบทบาทอีกด้านหนึ่งที่เราต้องพัฒนา
อืม ครับ อืม อืม
อยากเห็นบทบาทของร่วมมือร่วมใจกันนะคะ
อืม
ทำยังไงจะทำให้ตลาดทุนไทยอ่ะ
ครับ
มันมีความน่าสนใจนะคะเรียนเชื่อว่าทุกตลาดนะคะ
อาครับ อา
ไม่ต้องพูดถึงตลาดทุนก็ได้
ใช่
พอเขาเรียกว่าอายุของสินค้าละกันนะคะ
ให้ อา
เวลาเรามีสินค้าสักตัวหนึ่งเคยเป็นที่นิยมขายดี
อืม อา
พอถึงจุดหนึ่งมันก็น่าที่จะมีคู่แข่งขึ้นมา
อืมใช่
มีความขาดเสน่ห์ในบางจังหวะ เราก็ต้องใส่อะไรเข้าไปเพื่อให้สินค้านั้นนะคะ
อืม
ตลาดนั้นยังเป็นที่ดึงดูดอยู่นะคะ
อืม
อันนี้เดนมองว่าเป็นเชิงพัฒนา
อืม
ทำยังไงจะให้ composition นะคะของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมี
อืม
sector นะคะ
อืม
ที่น่าสนใจตอบสนองต่อเทรนด์ของตัวการทำธุรกิจในปัจจุบัน ตลาดก็ ต้องมีภาพที่ชัดนะคะว่าเรากำลังจะส่งเสริมอะไรนะคะ
อืม
ในภาคของรัฐบาลนะคะ ก็ต้องมีภาพที่ชัด
อืม
และถ้าทุกภาพนี้มันสอดคล้องไปด้วยกันนะคะ มันก็น่าจะทำให้ตลาดทุนไทยเนี่ยกลับมามีเสน่ห์ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในสิ่งที่เราทำได้เลยเป็น quick win เนี่ยเรียนเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของ
อืม
visibility ทำไงจะทำให้
อา
ต่อให้เรายังไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามา
อืม
สิ่งที่เรามีดีอยู่แล้วเช่นตลาดทุนไทยเนี่ย
ใช่
มีพัฒนาการเรื่องกรีนดีมากนะคะเราเป็นตลาดทุนที่ผู้ระดมทุนเนี่ยนะคะให้ความใส่ใจเรื่อง
อืม อืม
อี เอส จี
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเรียนเชื่อว่าไม่มีใครปฏิเสธนะคะว่า อีเอส
อา
จี เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นธีมนะคะมันเป็นทางรอดมันเป็นสิ่งที่เม็ดเงินควรจะต้องไปลงนะคะไม่ว่าจะเป็น investment
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระดมทุนเพื่อไป transition business เดิมๆอันเนี้ยนะคะถ้า quick win เลยก็คือทำยังไงจะให้มี visibility ในเรื่องนี้ว่าตลาดทุนไทยอ่ะ
อืม
เรามีเรามีข้อดีตรงนี้ตลาดทุนไทยอ่ะเรามีสิ่งที่มัน
ข้อดี อืม
intangible นะคะเรียนมองก็คือการปฏิบัติของบริษัทจดทะเบียนอันนี้สำนักงานเนี่ยนะคะที่ทำทำมาตลอดนะคะแล้วก็มุ่งมั่นจะทำให้เกิด
อา อืม
visibility ตรงนี้ก็คือ One Report นะคะ
อืม อา
One Report เนี่ยเป็นสิ่งที่บริษัทจดทะเบียนเอามาเผยแพร่กิจกรรมที่ท่านทำเราก็ไปในแนวที่ท่านทำอะไรที่เกี่ยวกับ
ครับ
Carbon Emission ก็ท่านก็ทำไปนะคะนอกเหนือจากนั้นในในสิ่งที่เราไปได้อีกก็คือ
อืม อืม
social issue นะคะต่างๆเหล่านี้ถัดมาก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่พัฒนา
อืม ครับ
product
อืม
นะคะทำยังไงเราจะมี product พวกที่เป็น green เนี่ยมากขึ้นนะคะเป็นพวกที่เป็น
อืม
transition finance มามากขึ้นตอนนี้สำนักงานก็กำลัง
ครับ
hearing ในเรื่องของ Green Investment Trust อยู่มีป่านะคะเป็นป่าที่เป็นไม้มีค่าก็คือใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะแต่ขณะที่คุณกำลังใช้ประโยชน์ที่ดินปลูกป่าไม้มีค่าที่เป็นเชิงพาณิชย์คุณจะตัดในอนาคตระหว่างทางคุณก็มีคาร์บอน
อืม ครับ ครับ อืม อา
นะคะอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะก็เหมือนเราพยายามที่จะ
อืม
สร้าง product
อืม
นะคะมาเป็นทางเลือกนะคะแล้วก็พยายามที่จะเอาสิ่งเหล่านี้นะคะมาให้เกิดการรับรู้
ทางเลือก อืม
ส่งเสริมทั้งในเรื่องของการ มี Green Investment ถามว่าพวกบริษัทที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยข้อดีเนี่ยจริงๆก็คือว่าเขามี operation ที่มันแน่นอนนะคะแล้วเขาก็เลยมี performance ที่ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นได้ดีกับภาวะเศรษฐกิจงั้นถ้าเราไปดูในเชิงของตัวเงินปันผลนะคะ dividend yield ของบ้านเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แย่เลยนะคะเรียกว่าดีเลยด้วยซ้ำนะคะเรียกว่าดีเลยด้วยซ้ำนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมันก็อีกด้านหนึ่งก็คือต้องมอง
อืม อืม ใช่ อืม
growth ถูกไหมคะคนมาซื้อหุ้นวันนี้เขาไม่ได้ดู
อืม
performance ที่ผ่านมาเพราะเขากำลังมาซื้อณปัจจุบันเพื่อรอ
ใช่
performance ในอนาคต
อืม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเป็น performance ในอดีตต่อให้มันดียังไงเนี่ยนะคะเราก็อยากได้ความมั่นคงว่ามันจะเติบโตในอนาคตเราก็อยากเห็นพวก
อืม
sector ที่มันจะมี growth นะคะนะคะ
อืม
แน่นอนนะคะเดนเชื่อว่า ไอ้การที่จะไปดึงพวก S curve นะคะหรือพลังงานทางเลือกนะคะหรือว่าพวกที่มันกำลังตอบโจทย์ของสังคมที่มันกำลังจะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว
อืม
Green นะคะ
อืม
Economy นะคะ
ครับ
Digital Economy นะคะเราต้องอยากเห็นนะคะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ค่ะเรียนไม่ได้บอกว่า
อืม อืม
เราไม่มีเสน่ห์นะปัจจุบัน
ครับ
นะคะแต่เรียนแค่ว่าเป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วนนะคะที่จะทำให้เสน่ห์ถ้ามันมีอยู่ก็มีอย่างยาวๆไปเราก็ต้องเติมนะคะใน
อืม
sector ที่เรามองว่ามันจะมี growth แล้วก็เข้ากับธีมที่เป็น ธุรกิจที่มันจะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบันเราก็เห็นอยู่ละมันก็เป็นเรื่องของ
อืม
green เรื่องของดิจิตอลนะคะ
อืม
เรื่องของ aging society ยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นตลาดก็อาจจะกำลังคิดว่าเราจะไปจูงคนพวกนี้มาได้ยังไงนะคะสำนักงานก็อาจจะต้องไปดูว่าเกณฑ์ของเราเป็นอุปสรรคนะคะกับ
อืม ครับ
บาง sector หรือไม่อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นสิ่งอะไรที่ทุกคนก็ต้องคุยกัน
อืม ล่าสุดนะครับเหมือนก.ล.ต.มีมากขึ้นนะครับคืออันเนี้ยเราวางแนวทางหรือมองไปว่ายังไงครับว่าความสำคัญของนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาครับอืม
จริงๆเนี่ยนะคะถ้าเป็นในแง่ของตัวตลาดทุนไทยเนี่ยนะคะเราให้ความสำคัญกับผู้ลงทุนทุกกลุ่ม
ใช่ อ่าอ่า
นะคะทุกกลุ่มนะคะ
ครับ
ถ้าในแง่ของการที่อย่างที่ตอบใน อี พี ก่อนหน้านะคะตลาดทุนไทยยังมีมิติที่น่าสนใจ
อ่าอ่า อืมครับ
หน้าที่ของเราก็คือทำยังไงให้เขารับรู้ข้อมูลตรงนี้
อ่า
เราก็ทำให้ visibility ในเรื่องของ อี เอส จีนะคะในเรื่องของความโปร่งใสนะคะของการเปิดเผยข้อมูลจริงๆเนี่ยตัวการเปิดเผยข้อมูลอย่างงบการเงินของบ้านเราเนี่ยนะคะเราเปิดเผยงบการเงินที่รับการรับรองเป็นรายไตรมาส
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ต่างประเทศที่ชื่นชมนะคะว่าว่าเราก็จะมีข้อมูลที่โปร่งใสมากพอนะคะ
อ่า อืม
สม่ำเสมออย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเชื่อว่าหน้าที่ของสำนักงานเนี่ยนะคะทำยังไงจะทำให้เกิดการเชื่อมั่นในเรื่องของตัวข้อมูล disclosure base นะคะต่างๆเหล่านี้นะคะ
ครับ อืม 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 แล้ววันนี้เจมก็ขอขอบคุณท่านเลขา ก.ล.ต.มากนะครับที่มาให้ข้อมูลกับนักลงทุนและผู้ชมของ InfoQuest ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเจมและท่านเลขา ก.ล.ต.ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ